หมา อีโสบ้า อีโสเนา อีโสเฝ้ากะโลงสุสานเป็น
อีสูขี้ อีสูดาก อีสูตด อีสูเน่า
อีสัวกาลี อีโสระยำ อีโสน้ำบ่อาบสามมื้อ
อีบักอือบูด
อีบักอือตกรถ
แม่ใหญ่ เบิ่งมันด่าข่อย เบิ่งมันด่าข่อย เบิ่งมันด่าข่อย
เอาทีละข้อ เออ นั่งเลย ยกตัว น้ำเก็บ น้ำเก็บ เอาเริ่มเลย เริ่มเลย มาอย่างเงี้ย เขาอยากจะต้องเรียกบอกว่า พวกปรี๊ดแตก แต๋วแตก อะไรพวกเนี้ย ออกอาการอย่างนี้ เมื่อก่อนนิเทศอีสานเนี่ยแหละ เขาก็ไพเราะเพราะพริ้ง พระเวสสันดร อะไรทำนองเนี้ย ก็ทำให้คนเนี่ย อยากจะเจริญทานบารมีมากขึ้น แต่ออกอาการอย่างนี้เนี่ย เชื่อว่าคมหรือสำนักพุทธคงจะต้องมีการตักเตือนกัน นี่เขาเรียกเลยธงไปแล้ว น่าจะเป็นครั้งแรก
ครับหลวงพ่อครับ จากกรณีคลิปที่มีการเทศน์แหล่อีสานเนี่ยได้เผยแพร่ไปในโซเชียล ตอนนี้มีคนแสดงถึงความไม่เหมาะสมอย่างเงี้ย หลวงพ่อมีความคิดเห็นยังไงครับ ที่มีการกรี๊ดอย่างเงี้ย
เมื่อก่อนนี้ก็มีคำเตือนกันว่า การร้องการเอื้อนเนี่ย จนเกิดทำให้เคลิบเคลิ้มในเสียง ถือว่าเป็นลักษณะที่ผิดสารูปของภิกษุหรือสมณะ การที่กรี๊ดออกมาอย่างเงี้ย ก็อยากจะต้องเรียกบอกว่า พวกปรี๊ดแตก แต๋วแตก อะไรพวกเนี้ย ออกอาการอย่างนี้ เมื่อก่อนนี้เทศน์อีสานเนี่ยแหละ เขาก็ไพเราะเพราะพริ้ง มีเนื้อหาสาระดี โดยเฉพาะเรื่องพระเวสสันดร อะไรทำนองเนี้ย ก็ทำให้คนเนี่ย อยากจะเจริญทานบารมีมากขึ้น แต่ออกอาการอย่างนี้เนี่ย เชื่อว่าเดี๋ยวต้องมีเถรสมาคม หรือสำนักพุทธ คงจะต้องมีการตักเตือนกัน นี่เขาเรียกเลยธงไปแล้ว น่าจะเป็นครั้งแรกที่ออกอาการกรี๊ดบนธรรมาสน์ แต่นั่ง บรรยายธรรมธรรมดาก็ยังดีนี่ขึ้นธรรมาสน์แล้วควรจะมีการสำรวม เขาเรียกว่าแสดงธรรมเนี่ย ต้องให้มีการเพื่อ จางคลายเบื่อหน่าย ถ้าเทศแล้วไม่จางคลายไม่เบื่อหน่ายมีแต่สวนเสเฮฮาอย่างเดียว หรือกรีดกันอย่างชนิดที่เรียกว่า มองดูแล้วน่าจะต้องเรียกว่า เป็นพระประเภท อะไรดีอะ ประเภทสองอะ ชายประเภทสองหญิงประเภทสอง นี่จะกลายเป็นพระประเภทสองขึ้นมาอีกแล้ว ซึ่งช่วงนี้เนี่ย ต้องถือกันว่าความวิปริต ในองค์กรต่างๆเกิดขึ้นเรื่อยๆทำไงกันจะทำให้ ไอ้สิ่งที่เนี่ยมันหายไป เพราะเขามีระบุไว้เลยการเทศเนี่ย ยังไงต้องทิ้งท้ายให้เกิดความรู้เบื่อหน่ายจางคลาย ไม่ใช่ไปสวนเสเฮฮากัน อย่างชนิดที่แทบไม่ได้สาระอะไร นะ เมื่อก่อนนี้ก็มีสองเดี๋ยวนี้หายไปแล้ว เขาเรียกเทศอ้วนผอม อีกคู่องค์อ้วนอีกองค์หนึ่งผอม แต่นี่ดู รู้สึกจะเป็นพระอายุน้อยๆเรียกว่า สติ ยังไม่ค่อยได้เจริญเพียงพอถึงได้ออกอาการขนาดนั้น เราว่าเราเทศสนุกตอนแรกๆอายุ20 25 30เนี่ย เราก็ไม่ได้แสดงอาการแบบนี้ออกมาเลย ไม่มีเลย ยังมากก็แค่หัวเราะ แต่นี่อาการนี้ต้องเรียกกันว่า หวาดเสียว โอกาสที่จะเพลียงพล้ำอย่างอื่น น่าจะมีมากขึ้นเพราะว่า เหมือนขาดสติ เทศไปเหมือนขาดสติ นั้นเขาเทศให้เจริญสติให้เกิดการเห็นรู้แจ้งตามความเป็นจริง ยังไงก็ขอให้หลักแน่นๆ ส่วนกิริยามารยาทเสริม อย่าให้เลยเถิดอย่าให้เสียสารูป รูปรักที่ดีงามเอาละ ทิ้งท้ายคำเดียว ช่วยทำให้แลดูดีกว่านี้หน่อย เอาละ
ถือว่าผิดไหมครับหลวงพ่อ
มันยังไม่ผิดระบัดไออาบัติหรอกแต่ว่ามันเสียเขาเรียกสารูปนักเทศ แกขึ้นไปบนธรรมะมันทำไม่ได้
ครับ
ตรงนู้นเสร็จยัง บรรยายธรรมธรรมดาก็ยังดีนี่ขึ้นธรรมาสน์แล้ว ควรจะมีการสำรวม เขาเรียกว่าแสดงธรรม ต้องให้มีการเพื่อ จางคลายเบื่อหน่าย ถ้าเทศแล้วไม่จางคลายไม่เบื่อหน่ายมีแต่